สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ รีเซ็ตผ่าน Recovery Mode ระบบ Android นะครับ โดยวิธีการนี้เป็นการ Factory Reset นะครับ โดยไม่ต้องเข้าหน้าการตั้งค่าเหมาะสำหรับคนที่ลืมรหัสผ่านหน้าจอหรือเครื่องที่ไม่สามารถบูตกลับมาใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการทำกันนะครับผมสำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามให้ผมนะครับ ช่วยกดติดตามสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราต้องปิดเครื่องก่อนนะครับ พอปิดเครื่องเครื่องดับสนิทแล้วนะครับ เราก็ใช้นิ้วนะครับ กดปุ่ม power นะครับ อ่า แล้วก็นิ้วอีกข้างหนึ่งก็กดปุ่มลดเสียงนะครับผม กดพร้อมกันนะครับ แล้วถ้าเครื่องติดนะครับ ขึ้นรูป Oppo ให้เราปล่อยปุ่ม power นะครับผม แต่นิ้วที่กดปุ่มลดเสียงก็อย่าเพิ่งปล่อยนะครับ เป็นฟังก์ชัน สาม ฟังก์ชัน สาม ภาษานะครับ เราก็เลือกภาษาอังกฤษนะครับผม แล้วก็จะเข้าโหมด Recovery Mode นะครับ ให้เราเลื่อนไปที่ Wipe Data นะครับ พอเข้า Wipe Data เสร็จจะมีด้านบนนะครับ Wipe Data ให้เราเลือกนะครับ อัน อันนี้จะใส่รหัสนะครับ รหัสหน้าจออันนี้เราไม่ทราบนะครับผม เราก็กดปุ่ม Back กลับก่อนนะครับ แล้วเสร็จแล้วเราก็มาด้านล่างนะครับ ปุ่ม Format Data นะครับ เขาจะมีรหัสโค้ดให้ สี่ ตัวนะครับ แต่ละเครื่องรหัสโค้ดจะไม่เหมือนกันนะครับ เราก็นำรหัสโค้ด สี่ ตัวมากรอกใส่นะครับผม พอเรากรอกใส่เสร็จแล้วเขาจะเขียนว่า format data นะครับ เราก็ format ไปเลย เครื่องก็จะทำงาน format นะครับ รอเครื่อง format สักครู่นะครับผมตอนนี้เราก็รอเครื่องทำการ format นะครับ พอ format เสร็จแล้วนะครับ ก็จะขึ้นว่าเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะตอบว่าโอเคนะครับผม เราก็ติ๊กไปเลย เครื่องก็จะทำการรีบูตเปิดเครื่องเข้ามาใหม่นะครับผม ก็ใช้เวลานิดนึงนะครับ เข้าหน้านี้เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็น select language นะครับ ก็ให้เราเลือกภาษานะครับผม เราก็ติ๊กภาษาไทยนะครับ แล้วกดถัดไป อีกหน้าหนึ่งจะขึ้นว่าเลือกภูมิภาค เราก็กดภาษาไทยเหมือนเดิม กดไทยเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็บริการเงื่อนไข เราก็กดถัดไปนะครับ พอเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับผม ผมได้ใส่ Wi-Fi แล้วครับ แล้วก็เครื่องกำลังตรวจหาการอัปเดตนะครับ ก็จะใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับผม เครื่องนี้นะครับคือลูกค้าลืมรหัสผ่านหน้าจอนะครับ มาให้ผมช่วยทำ Recovery Mode นะครับ Factory Reset นะครับผม แต่อันนี้ลูกค้าจำอีเมลแล้วก็รหัสผ่านได้นะครับ อันนี้เราก็จะข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยนะครับผม เดี๋ยวผมเอาไปทำคลิปหน้าให้ชมนะครับว่าวิธีการ Hard Reset Bypass นะครับ เป็นยังไงนะครับผมรุ่นนี้ที่ผมทำให้ดูนะครับ จะเป็นรุ่น Oppo นะครับผม Oppo ทุกรุ่นก็คือจะใช้คล้ายๆกันนะครับ พอคัดลอกข้อมูลนะครับ เราก็กดข้ามไปก่อนนะครับ ไม่คัดลอก ก็จะรออีกแป๊บเดียวนะครับ กำลังตรวจสอบข้อมูลครับ แล้วก็ยอมรับ ตั้งรหัสผ่านหน้าจอนะครับ อันนี้เราตั้งภายหลังนะครับ แล้วก็ข้ามไปก่อนได้เลยนะครับผม นำข้อมูลจากเครื่องเก่าเข้าแล้วก็ข้ามนะครับผม อันนี้แอป Market เราก็ข้ามไปก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เริ่มต้นใช้งานนะครับผม อ่า อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับวิธีการตั้งค่านะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ